สวัสดีครับผม ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้มาดูฟังเสียงไก่ขันด้วยกั๋นเนาะนะครับ คนตี้ฮักไก่นี่นะครับ แค่ฟังเสียงไก่ขันนี่ก็ม่วนแล้วนะเนาะ นี่ มันจะแข่งกั๋นเนาะ เสียงตั๋วใดไพเราะนะครับ แข่งกั๋น เขาอู้ง่ายๆ ครับ บางครั้งเขาเหมือนประกาศแสนยานุภาพเนาะ แสนยานุภาพว่าตั๋วใดเสียงจะเพราะกว่ากั๋น นั่น ไก่คือว่าไก่หนุ่มฝึกขันเนี่ยมันจะ นั่นๆ ฝึกขันเนี่ยเสียงมันจะยังบ่เต็มตี้เนาะ ไก่แม่เนี่ยก็หลุดเข้ามา ออกไป นี่นะครับ นั่น มันจะแข่งกั๋นขัน นี่ แม่นี่มันธรรมดาหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยถ่ายไปนะครับ ต้องได้จับแยกแล้วเนาะ เพื่อว่าจะได้หื้อไปมีไอ้นี่ใหม่นะครับ มีลูกใหม่นี่นะครับ ฟังเสียงไก่ขัน ดูไก่กิ๋นข้าวนะครับ มันก็ม่วนแล้วนะ ไก่หนุ่ม โดยเฉพาะไก่หนุ่มๆ นี่นะครับ ตั๋วนี้หนุ่มล่าสุดนะครับ นี่ก่ำลังจับใส่สุ่มตะคืนนี่นะครับ มันจะชนะไก่แม่แล้วนะครับ ตัวนี้ หนุ่มล่าสุดเลย หลากหลายนะครับ หลากหลาย แต่ส่วนมากผมมีไก่พม่าทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ ไปฟังเสียงไก่ขันละม่วนเนาะ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศยามเช้านะครับ มาเลี้ยงไก่ก่อนไปทำงานอีกแล้วนะครับ มาฟังเสียงไก่ขันนะครับ ปกตินี่ไก่ผมนี่จะใจ๊สัญญาณก๋านขันของไก่เนี่ย จะตื่นนะ ประมาณสักตี 5 ตี 5 ไก่ผมก็จะขันนะครับ ผมก็จะตื่นเนาะ แล้วก็ไปทำธุระส่วนตั๋วนะครับ แล้วก็เนี่ย ไอ้ตั๋วตี้ชอบมากวนเปิ้นเนี่ย แล้วก็มาดูแลไก่ต่อนะครับ อันนี้เอาเข้าหื้อไปแล้วนะครับ เกี้ยนะครับ เสียงไพเราะนี่เนี่ย ตั๋วนี้เสียงไพเราะนะ บางคนนะครับ ดูจากก๋านขันเนาะ ฟังจากขัน เสียงขัน บางคนนะครับ เคยแบ่งไก่นะครับ จากผมไปเปิ้นน่ะ ฟังเสียงขันนะครับ ก็สามารถตัดสินใจ๋ได้นะครับเนาะ เพราะว่าเป๋นสูตรตี้จะโอเคก็โอเคเลยนะครับ แต่ตั๋วเนี้ยเสียงขันม่วนขนาดนี้ นี่นะครับ นั่น ครับผม คลิปนี้นะครับ ก็เป๋นคลิปสั้นๆ ตี้แบบแนะนำไก่แอ่วฟาร์มไก่นะครับ ดูฟาร์มไก่นะครับ ก็ขอจะจบนะครับ ครูหมานขอจะจบคลิปนี้ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม